จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องของ mindset ของผู้บริหารล้วนๆ ผู้บริหารหลาย ๆ ธุรกิจอ่ะชอบมองว่าการบริหาร inventory แค่รู้ว่าต้องสั่งซื้อสินค้าเมื่อไหร่ แต่หารู้ไหมว่าการมีปัญหาเรื่อง inventory หรือคุณมีปัญหาว่าไม่รู้ต้องสั่งซื้อเมื่อไหร่อ่ะจริง ๆ มันคือปัญหาปลายเหตุที่บอกว่าคุณมีปัญหากระบวนการอยู่ภายในองค์กรแล้ว เหมือนคุณเดินไปหาหมอแล้วคุณไออ่ะคุณไอเพราะคุณมีปัญหา inventory แต่คุณป่วยเพราะอะไรอ่ะคุณดันไม่ทราบ เวลาเรามีปัญหาหรือมีเคสแบบนี้ครับลูกค้าก็จะเดินเข้ามายกตัวอย่างเช่นธุรกิจกลุ่ม retail เจ้าหนึ่งที่มีหน้าร้านทั้งออนไลน์ออฟไลน์ consignment ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นโรงงานผลิตสินค้าของเขาเองด้วย ความยากของเขาและความเข้าใจของผู้บริหารที่จะโยงไปถึงก็คือ ผู้บริหารอ่ะเข้าใจว่าการบริหาร Inventory อ่ะเป็นเรื่องของแผนกหลังบ้านเท่านั้น แต่คำถามคือถ้าเราทำข้อมูลเรื่องของสต็อกเรื่องของ Inventory ไปนำเสนอแล้ว หรือเขารู้สถานการณ์ของสต็อกของเขาแล้ว แล้วบอกว่าของชิ้นนี้เป็น overstock ต้องลดนะ action เนี้ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากแผนกหลังบ้านอย่างเดียวเท่านั้น แต่จำเป็นที่จะต้องให้แผนกหน้าบ้านเข้าไปช่วยในการเคลียร์สต็อก สื่อสารไปถึงพนักงานขาย รวมไปถึงติดต่อกับคนที่เราฝากขายต่างๆนั้นด้วย ในขณะเดียวกันไม่รู้ว่าสินค้าจะซื้อเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าควร forecast เท่าไหร่ดี ซื้อสินค้ามาเยอะจัง mindset ของผู้บริหารก็จะคิดแค่ว่า อ๋อ แผนกหลังบ้านมอง forecast ไม่ดีเลยสั่งมาผิด แต่หารู้ไหมว่าการมาถึงของ forecast อะต้องมาจากแผนกขาย เพราะฉะนั้นถ้าแผนกขายไม่สามารถส่งข้อมูลกลับมาให้แผนกหลังบ้าน หรือคนบริหาร Inventory ได้ แล้วเขาจะเอาข้อมูลไหนไปรู้ล่ะว่าสินค้าฉันต้องสั่งซื้อหรือเข้ามาเมื่อไหร่สองตัวอย่างนี้ง่ายๆจะเห็นว่า Inventory อ่ะมันคือแค่ปัญหาตรงกลาง แต่ถ้าคุณเป็นผู้บริหารแล้วมองแค่ว่า Inventory สามารถบริหารและจัดการได้ด้วยหลังบ้านอ่ะคุณเข้าใจผิด การบริหาร Inventory ต้องมองตั้งแต่หน้าบ้าน ฝ่ายขาย การตลาดกิจกรรมของเขา ลากมาถึงโครงสร้างองค์กรที่ดี ลากมาถึงแผนกพนักงานที่มีความสามารถเพื่อใช้ในการทำงาน และสุดท้ายในมุมของผู้บริหารควร work และทำงานในเรื่องของโครงสร้างข้อมูล โครงสร้าง Data เพื่อให้พนักงานสามารถสื่อสารในการใช้ชุดข้อมูลเดียวกัน และคุณสามารถที่จะมองเห็นภาพ Overview ที่มันอัปเดต แล้วบอก Direction ให้กับทีมได้อยู่เสมอ อันนี้คือ mindset ของผู้บริหารที่ควรจะเป็นในการบริหาร Inventory